ท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ EP 1นะครับ
ศักดิ์ชัยบารมี ดาวร้ายยอดยุทธ
เรื่องอาญารัก
ยนโยชนะชัย
ที่ วัดพระศรีอานจังหวัดราชบุรีนะครับ
พิศักดินา
งัวหลวงสนิท คิดกันทุกแบบลูกชาย กำนันแนบขอบอก มิได้ตอบ บอกตรงๆมีจุดประสงค์เลื่อมใส
จะนานแค่ไหน แค้นใจไอ้หนัก ลูกเกียรติหญิงนักหนักหนา ก็เพราะไอ้หนักมาแย่งคนรักต่อหน้า กลางงานวิวาหวั่นไหว ในทุกระยะ ผมพยายามพาคนออกตามหาตัว ถามคนเป็นพันไม่เจอมันกับผัว ผมอยากชิงตัวแม่ไต
มีผมทั้งสองพี่ไม่ต้องสนรับใช้พี่ต้องตามติด นี่โหดร้ายพอๆกับอสรพิษจะเอาชีวิตถวาย มีคนมาบอกอยู่นอกตำบล ในเขตไม่พ้นคนผ่าน เป็นข่าวดี ที่พี่ต้องการมันอยู่บ้านพลานกระต่าย
ทำกูวิตก หัวอกกูต้อง ไอ้หนักมึงสมควรตาย
เป็นเรื่องจริงครับพี่
มึงแน่ใจนะแน่ใจครับพี่
คุณพ่อศักดิ์ชัยรับรางวัลด้วยครับ
ใช่แล้วท่านพี่
หมู่บ้านพานกระต่าย
ใช่ครับพี่
พวกมึงไปสืบมาแน่ชัดนะ
จะศึกษาตัวก่อน
ฉันมั่นใจพี่ข่าวกองแล้วท่านพี่
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจครับพี่
กูให้โอกาสมึงไปรับรางวัลก่อน
แล้วพี่ไม่ไปเหรอ
กูคนสุดท้ายกูต้องเล่าเรื่องเขาก่อน
ขอบคุณรางวัลใจที่มอบให้กันนะครับ
ไอ้หนักมันขโมยคนรักกูฉันไปคืออีบุญนาค กลางงานวิวาห์ฉันเลยมันพากันหลบหนีไปหลายเดือนแล้ว ให้ลูกน้องสืบตอนนี้มึงบอกว่ามันอยู่หมู่บ้านพานกระต่าย
ใช่พี่
อธิบายต่อคิวกูไปรับรางวัลบ้าง
ที่บ้านพานกระต่าย ฉันได้ไปสืบสอบหามาว่ามันสองคน
ได้แอบลักลอบไปอยู่ในหมู่บ้านนั้นเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
ลูกพี่สั่งฉันมาฉันจัดการให้
เมื่อทุกคนรู้ความจริงว่าไอ้เสือน่ะ พาบุญนาคไปอยู่ทุ่งพรานกระต่ายลูกชายของพ่อ
ครับพ่อ
นักดาคนทุกคนนั้นไปจับตัวบุญนาคไปแต่งงานกับเจ้าเจอไอ้เสือหนักเมื่อไหร่ฆ่ามันได้เลยลูก
ครับพ่อไป
ครับ
พี่ สิ่งที่กำนันแนบต้องการก็คือตัวของบุญนาคครับ ฉากนี้ครับพบกับพระเอกนิสัยดีมีมารยาทครับเด่นรักดาราพร ค่ำคืนนี้รับบทบาทเป็นเสือเสน่ห์ เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนเกลอ กับเจ้าบุญหนักครับ ตอนนี้เสือเสน่ห์ผันชีวิตมาเป็นเสือ ที่มีคุณธรรม
กล่าว กันย่อๆขอขยาย ไอ้เรื่อง โหดร้าย ครั้งหลัง เลือกคบเพื่อนผิด ชีวิตจึงพังไอ้เพื่อนรัก หักหลัง ลวงหล่น ตอนนี้เสน่ห์วิ่งเล่ตายเนือง ใช้อาชีพเสืองนำหน้า ไม่มัวใจลอย คอยเวลาเจอไอ้แนบอีกครั้ง ต้องโคน เพราะมันคือต้นเหตุทำให้ ผมต้อง จำใจ เป็นโจร
เร่งมอนิเตอร์วงปี่พาทย์ด้วยครับคุณปัญญา
เราจะใช้นะครับ หลายสิบปีผ่าน ยิ่งคิดยิ่งแค้นไม่คลาย ฉันเคยเป็นเพื่อนรักกับไอ้กำนันแน่ ฉันเคยเอาโฉนดที่นา ไปจำนำจำนองกับครอบครัวมัน แต่พอฉันเก็บเงินได้ เพื่อจะไปถ่ายที่นาคืน ไอ้กำนันแน่พร้อมด้วยพ่อของมัน กลับใส่ร้ายว่าฉันเป็นโจรไปปล้นบ้าน ฉันต้องหนีหัวซุกหัวซุน จนตอนนี้ จำใจมาเป็นโจรโดยปริยาย แต่ตอนนี้ ฉันเป็นห่วงเพื่อนรักหนึ่งคนชื่อว่าบุญหนักและบุญหน้า เพราะตอนนี้ มันทั้งสองคน ไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อข้าวสารกรอกหม้อ ฉันบอกลูกน้องในซ่องโจรไว้แล้วว่า วันนี้ให้เตรียมเงินไปสักก้อนหนึ่ง เพื่อจะให้บุญหนัก เสือเสน่ห์ตั้งใจเอ่ยหาเพื่อนรัก เพื่อเปี่ยมบุญหนัก ในวันนี้เพื่อเปี่ยมบุญหนัก ในวันนี้
มิตรที่รักและคุณผู้ทรงเกียรติฉากนี้ พบกับพระเอกหัวหน้าคณะผู้นำทีมงานผู้พี่เขาคือพระเอกเสียงละมุนหุ่นดารา รุ่งฟ้า บารมี
น้องแนทออกจากแล้วครับ
พร้อมด้วยนางเอกน้องแพรวขวัญกมลครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหน่อยครับณที่แห่งนี้คือหมู่บ้านพรานกระต่ายแห่งพิษณุโลกสองแคว
คู่กับน้องแพรวนะ
มาครองรักกันอยู่ที่นี่ครับ
มาโชว์น้องแพรวได้โชว์เสียงแล้ว
บุญหนักและบุญนาค
ที่จอดเพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกรำรำ หนาวไอ้น้ำจากเหนือเลยมา แอบอิงศพ ผักตบชวาเสียงครุยพลิ้วมา จากลำน้ำยม
ฝันคงสาบบาปคงซ้ำเพราะกรรมใดดี
มาแล้ว
พ่อมาขวา
เสียงพุ่งมาก
งหนทางรักพี่ พี่ต้องมา หนาวฟ้าหนาวลม
เนี่ยมีไดไอสวยแล้ว
เห็นมองดาวไทย เห็นที่ไรแล้วเหมือนใจคม น้ำตาต้องหลั่งลงวังน้ำยม น้องยืนระทมใต้ร่ม ทองกวาง ชะแง กา ชะงา คอยชะมอย มอง
เสียงดีมาก
พ่อ
โอ้คนปรบมือเลยครับ
น้อง ก็ยังรักพี่ เหมือนเก่า
โอ้ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรัก เรากลับไปให้เขา ได้ลือทาง
หลวงพ่อช่วยทีเธอโทษสิ
พุทธชินราช
พุทธชินราชอย่าตัดรักตัดใจให้ขาด วอนพี่รอขอ พ่อเมตตา
อ้าว แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เกี่ยวนะ แป๊บนึงนะ
ที่จอดเทคอยแม่สาวน้อยตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฟังดูไฟดัง
ฝนตกพรำพรำ หนาวไอน้ำจากเหนือเลยมา แดดยิงโซ ผักตบชวาเสียงครุยพลิ้วมาจากเดิมน้ำยม
สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเพราะกรรมใดนี้พ่อมาขวางหนทางรักพี่ พี่ต้องมาหนาวฟ้าหนาวลม แงนมองดาวไทย เห็นที่ไรแล้วฝืนใจคม น้ำตาต้องหลั่งลงวังน้ำยม น้องยืนระทมใต้ร่ม ท้องฟ้า ชะแง ตา ชะงา คอย ชะมอย มองพ่อ น้องก็ยังรักพี่เหมือนเก่า
โอ้ละนะ ไม่เจอแม้ แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรัก เรากลับไปให้เขา นินทา
หลวงพ่อช่วยทีเธอพ่อสีพุทธชินราชอย่าตัดรักตัดใจให้ขาดวอนพี่รอขอพ่อเมตตา น้องยืนใจลอย พี่ไม่คอยถอย เรือจากท่า ต่อไปนี้ถ้าพี่ไม่มา ไว้ชาติหน้า ค่อยมาเจอกัน
ปรบมือให้กับเขาทั้งสองหน่อยครับ และพบกับดาวตลกรัศมีและสีดา
น้องนุ่นมายืนดูเลยอ่ะเพราะว่าร้องเสียงดีนะน้อง
ที่จอดเรือคอย แม่สาวน้อยในตาสีแสด
แล้วกูจะไปยังไงต่อ
ถือว่าชีวิตของพี่โชคดียิ่งนัก
ที่เกิดมาขอบคุณบุญนาค ที่ยอมอดมือกินมือสู้ไปกับพี่เสือหนัก บุญนาค
จ้ะพี่
ขอบคุณบุญนาคนะ
โอ้ปิดไฟพอดีเลย
ที่ทิ้งกำนันแนบมาอยู่กับพี่ณยังทุ่งพรานกระต่ายแห่งนี้
ที่บุญนาคทิ้งกำนันแนบมาอยู่กับพี่
คนก็รอกัน
ก็เพราะว่าบุญนาคเนี่ยเชื่อใจ ว่าพี่เนี่ยเป็นคนดีแถมตอนนี้ยังเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกเป็นเมียที่ดีให้กับผัวแล้วก็อย่าลืมสัญญานะบุญนาคมอบใจให้พี่แล้วอย่าไปมีผู้หญิงที่อื่นไม่ได้นะ
พี่สัญญาว่าจะไม่มีใครเป็นอันขาดและฝากพี่คอยดูแลบุตรชายทั้งสองคน
ไม่ต้องห่วง
ทั้งมานะและบุญนำ
ไอ้สองคนนะมันดูดนมอีนั่นอยู่พอดีว่างๆมันเผลอฉันก็ไปแอบดูดแย่งมันมา
และวันนี้ได้เวลาแล้วพี่จะต้องออกไปตัดฟืนและส่งขายให้กับตามั่นที่จะเข้าเมืองหลวงเจ้าอยู่บ้านนะ
เดี๋ยวเมียจะทำกับข้าวรอนะจ๊ะดูแลตัวเองดีๆนะ
อยู่บ้านนะ
บอกเมียรักจงอยู่บ้านพี่ไปไม่นานแล้วพี่จะมาสู่กลางภัยในพนา ลาเมียไปพี่ไปก่อนนะ
รีบกลับฝากดูพี่หนักด้วยนะจ๊ะ ร้องบ้างไหมจ๊ะพี่
พี่
ออนนะลูกนะ
พี่แนบอยู่นี่ โอ้โห ช้ากันเลย พี่แนบฉันได้ข่าวมา
อยู่ไหนกันเนาะบุญนา
ทีมตัวโกงมาแล้ว
ที่รักทำไมไม่ส่งข่าวมาถ้าจากไป ตั้ง3 ปีกว่าอยากรู้นักนะน้องอยู่ไหนอยู่ไหน เอ๊ะอยู่ไหนกันเนาะแฟนพี่ป่านนี้น้องจะไปอยู่ที่ใดไอ้บุญหนักมาแย่งรักผมไปถ้าเจอที่ไหนจะฆ่าให้ตายทันทีบุญนาค
พี่กำนันแนบ ฝาก
บุญนาค พี่เจอตัวแล้วไปกับพี่
พี่มาที่พวกมัน
ไปอยู่นี่
ฉันไปกับพี่ไม่ได้ฉันมีผัวแล้วพี่ปล่อยฉันเถอะ
อ้าว
ทำอะไรฉันเลยพี่กำนันแนบ
อ้าวเฮ้
ปล่อยฉัน
อีกทางด้านหนึ่งครับของเสือเสน่ห์ ได้ยินเสียงโห่ร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
ไปกับฉันมึงนะ
ในขณะนั้นเองครับ งูได้เลื้อยผ่านหน้าเจ้าบุญหนัก โบราณว่ามักจะมีรางร้าย เหมือนกับรางสังหรณ์ของเขาครับท่านผู้ชม
โบราณเข้าป่าเจองู อันว่ารางร้าย มันจะมาสู่หรือผมจะรับรู้เหตุร้าย
ช่วยด้วยพี่หนักช่วยเมียด้วย
บุญนาค
ช่วยด้วย
ไปกับฉัน
ปล่อยฉันไปเถอะ
นี่ยินเสียงเมียน้องแม่ร้องสั่งนี่เธอคงถูกคนปล้ำไม่ปล่อย ให้ไอ้คนใจด้อยทำดินเหยียบใจนะกูสิ้น ตักใส จะไปดูหน้าของมันสักทีไอ้คนที่ปล้ำเมียพี่เป็นใคร
ช่วยด้วย พี่หนักช่วยเมีย
ตอนนี้ครับคุณนาคได้ถูกจับตัวมาแล้ว
หยุดได้แล้ว บัดนี้บุญนาคมึงต้องเป็นเมียของกูแล้วกูมีลูกด้วยกันแล้วมึงส่งเมียกูคืนมา
ไอ้แมวขโมย คนรักของกูมึงมาแย่งเอาไปกูจะเอาคืนกูไม่ให้ใครทั้งนั้นเฮ้ย
พี่หนักระวังตัวด้วยนะพี่
ท่านผู้ชมครับ เจ้าบุญนำจะทำอย่างไรครับตอนนี้โดนลุมนะครับ เฮ้ย
ไอ้เนื้อ ไอ้ของมึง
ไอ้ลูกน้องเฮ้ย
อาหารเกือบตาย
เฮ้ยตามไป
เหลือลูกน้องอีกสองคนจะทำอย่างไร เอา เฮ้
เอาไอ้นุช มาไงเนี่ย
เรื่องใหญ่แล้วไอ้หนักกำลังถูกทำร้ายเมียมันไม่รู้จะไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาเดี๋ยว ไอ้หนักอยู่ไหน มาดิไป
เอา เฮ้ บุญนาคอย่างไรก็ไม่ยอมครับจึงตบที่ใบหน้าของกำนันแนบ อุ้มขึ้นบ่าเลยครับ บุญนาคได้หมดสติแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตอนนี้ ร่างกายบาดเจ็บสาหัสครับเจ้าบุญนำ
ไอ้แดง ไอ้แดง โอ้โห มึงต้องช่วยกูนะเพื่อน
มึงเอาหัวไปพันกันทำไมล่ะเพื่อน
ใครทำร้ายมึงมา ใครทำร้ายมึงมามึงบอกกูสิ
บัดนี้ กูโดนกำนันแน่ บุกยึดบ้านกู กูไม่รู้ว่าป่าชนี บุญนาคจะเป็นเช่นไรบ้างพี่น้อยบุญนาคล่ะ
เจ้าอยากรู้ ว่าบุญนาคเป็นเช่นไร พี่จะบอกให้ก็ได้ ตอนนี้กำนันแน่จับตัวบุญนาคไปแล้วจ้า
ชิบหายแล้ว
เน ต้องช่วยกูได้แน่ โอ้
ไอ้หมาจะเกิดชิงหมาเกิด
หนักก็เจ็บตัว
ทำกับกูเมื่อคราที่แล้ว แต่มันกลับมาทำกับมึงที่เป็นเพื่อนรักของกู มึงต้องการให้กูช่วยอะไร
มึงมีลูกน้องมากมาย กูขอให้มึง ไปชิงตัวบุญนาคเมียกูหน่อยได้ไหมกูขออะไรแน่ โอ้
แค้นนี้20 ปีก็ไม่สาย แต่มึงต้องการให้กูช่วยมึงจริงๆอย่างนั้นเหรอเพื่อน
ใช่เพื่อน
วันนี้เป็นคนธรรมดา เดินกลางดินกินกลางทราย จะบุกไปบ้านกำนันแน่ ก็รังแต่จะไปตายกันเสียเปล่าๆจะฆ่าผู้มีอิทธิพลได้ ตัวมึงก็ต้องมีอิทธิพลด้วย คนเรามีทางเลือกอยู่ไม่มาก แต่มีอยู่ทางหนึ่งที่กูจะให้มึงเลือก
ทางไหนวะเพื่อน
ถ้ามึงอยากจะยิ่งใหญ่ เพื่อลบล้างความชั่วกำนันแน่ ไปเป็นเสือกับกูไหม ไปกับกูเถอะเพื่อน
มึงจะให้กูเป็นโจรกับมึงเหรอไอ้เน่ หากแม้การทำดีไม่มีความหมาย การตัดสินใจของชีวิตกูหลังจากนี้ จะทำอะไรกูต้องนึกถึงไอ้บานะ และไอ้บุญนำให้หนักเข้าไว้ เอาสิเพื่อน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าเป็นคนดีแล้วมันไม่ดีๆกูจะไม่ขอสร้างความดีอีกต่อไป กูจะไปเป็นเสือเป็นโจรกับมึงด้วย มีเสือเสน่ห์ที่ไหน จะต้องมีเสือบุญหนักติดตามมึงไปด้วย
เฮ้ย กูไปด้วย ไอ้น้อยเข้าซ่อง
มันโลกแย
ซ่องโจร
กแตกเปลี่ยง เป็นเสียงชิล แทบสูญสิ้นพื้นลา และฟ้าน้ำ แม่หอมมันปูใช่ไหมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ถึงแผ่นดินกลบหน้า
ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
ข้าทุกนาม ยังไม่เท่าถูกมันยามสิ้นความ เป็นคน
ยินดีต้อนรับไอ้เสือบุญนัก
สักวันหนึ่งกูจะทวงเมียกูกลับคืน
เจ็บปวดในอุราเห็นหยดน้ำตาพลันร่วงหล่น มึงคงเก็บความเจ็บแค้นที่สุดแสนจะสับสน กูจะลาพาหัวใจ มันไปทุกแห่งหน อยากจะรู้ต้องดูให้ชัด
เอ้า
ไอ้แน่เป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน
กูว่ามันเป็นสัตว์แน่ๆเลยไอ้แน่
อารมณ์ดุทะลุเดือดอยากรู้ว่าเลือดมึงใสหรือโคลน กูจะทนไม่ถอยท้อวันนี้กูขอดับเครื่องชน คนบางคนนิสัยแคบแต่ใจมึงแสบยิ่งก็พริกป่น จะตามฆ่าดับอนาคต ต้องให้มึงหมดซึ่งอิทธิพล ไปเถิดกูจะไปกับมึงด้วย
ไปกับกูเพื่อน พาลูกกูไปด้วยไป
เอาน้ำปลาร้า ท่านผู้ชมครับชีวิตพลิกผันนะครับต้องกลับใจมาเป็นโจร
ไปลูก ไปตายเอาดาบหน้ากับพ่อ
หอบลูกไปอีกสองคนครับบุญนำและมานะฉากนี้ครับพบกับนางร้ายไทยแลนด์แดนโคราช ขวัญใจลูกอ่างทอง คำนี้และบทบาทเป็นน้อยหนาครับนี่แหละครับตัวแสบ แห่งบ้านพรานกระต่ายครับ เป็นน้องสาวของกำนันแนบนั่นเอง มาดูกันนะครับว่าคืนนี้ความแสบของเธอ
ขวัญใจมาแล้ว
จะเท่าไรกันเชียวนะ
ดูขวัญใจต่อ
มาแล้วค่ะคุณแม่มาเฮ้เซ่เอ๋ อีสาวเซ็กซี่และเชฟที่เป็นมาเขาเรียกหนูว่า นางร้าย เซ่ เฮ้ เซ่ มา อีสาวเซ็กซี่และเชฟที่เป็นมาเขาเรียกหนูว่านางร้ายดูการแต่งตัวหรือแม้ก็ทันสมัยผู้ชมหญิงชายอย่าเฉยตั้งแต่แม่เบาะนอนแม่ตั้งแต่แม่เบาะนอนแม่ หนูก็ตอนแล มาเลย เซอร์ เฮ้ อ้าว เซอร์ โอ้โห เซอร์เฮ้ มา เซอร์ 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 หลังๆเริ่มไม่ลงกันแล้ว เปลี่ยนเพลงมันก็ได้พ่อมือจะได้มีอย่างอื่น ชีวิตของหนูน้อยหนาคุณพ่อคุณแม่คะมีความสุขดีทุกอย่างค่ะไม่ว่าต้องการอะไรที่กำนันแนบก็หามาให้หมดแต่สิ่งเดียวที่น้อยหนาต้องการก็คือเบิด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  เบิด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  แหมมึงร้องแข่งกูอยู่ได้กูก็มันคนเดียวไม่ได้หรือยังไงเนี่ยฮะ นี่ น้อยหนาต้องการมากที่สุดก็คือคุณอำนาจค่ะแอบรักมาตั้งนานแล้ววันนี้เป็นไงเป็นกันจะไปขอความรักคุณอำนาจถ้าคุณอำนาจไม่รับรักหนูจะปล้ำทั้งผัวเลยค่ะแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ออกฉากประเดิมขวัญใจเดิมแสดงช่วงนี้ตำแหน่งมาแรงนางร้ายชาวชมลีลาเออที่ว่าลวดลายร้องให้ถึงใจจริงๆแม่จ้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า หน้าอกแต่งตัวสวยซึ่งเซ็กซี่พระเอกคืนนี้เสร็จรู้แน่แล้วนะ ยอมย่ายัวยัวตัวมายาพระเอกที่มาจะจับทำสามี ฮิฮิฮิ ฮิฮิ ฮิฮิ ไปค่ะแม่เดี๋ยวฉากหน้าเจอกันวันนี้ตอแหลทั้งคืนแน่ไป
ท่านผู้ชมครับฉากนี้ เวลาที่ท่านรอคอยครับพระเอกผู้นำผู้น้อง สมญานามว่าพระเอกสกุลหุ่นโอปป้า
อ่ะ
น้องนุ
ขอพบกับ EP 2นะครับ
กฤษดา ปา